วันนี้จะมาแจกสูตรเมนูชาเขียวสุดน่ากินครับ ก็คือมัทฉะเย็นแล้วก็มัทฉะเฟรปเป้นั่นเอง การทำจะเป็นยังไง มาลองชมในคลิปนี้เลยครับ เราจะมาเริ่มจากการทำเมนูมัทฉะเย็นครับ ซึ่งวันนี้ผมเลือกใช้เป็นมัทฉะ pure original แบบนี้ครับ ได้ความหอมนุ่มตามสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิมเลยนะครับ น้ำเชื่อมเป็นตัวให้ความหวานครับ ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการหวานเลยเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่เจ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นนมสดพาสเจอร์ไรซ์แบบนี้ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็จะเป็นข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้ากล่องนี้ครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่ม body ของเครื่องดื่มให้ดียิ่งขึ้นครับ เพิ่มความมันชูความอร่อยครับ ไม่กลบกลิ่นชากาแฟหรือกลิ่นมัทฉะเลยนะครับ และเป็นผู้ผลิตเดียวกับโฟร์โมสด้วย จึงมั่นใจการันตีความอร่อยได้เลยครับ และเราจะใช้เป็น base น้ำร้อนแบบนี้ครับ ปริมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 ml ถึง 40 ml นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ก็ชั่งมัทฉะให้ได้ปริมาณ 8 กรัมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่า 8 กรัมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเข้มเกินไป เราอาจจะเปลี่ยนก็ได้เนาะใช้สัก 7 กรัม หรือว่า 6 กรัมก็ได้ โอเค คราวนี้เราก็จะมาคนให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันครับ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยฮะ นี่เราก็จะได้เนื้อมัทฉะครับที่มีความข้นเนาะตีให้มันแบบเนียนๆนะครับ เพราะมันจะมีผลต่อรสชาติด้วย ส่วนประกอบต่อมาจะมาทำส่วนของเบสนมกันบ้างครับ เตรียมแก้วตวงแบบนี้ครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะก็คือข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้านะครับ เราใช้ base ของตัวนี้อยู่ที่ 60 ml เนาะแล้วก็ใช้นมสดพาสเจอร์ไรซ์ครับ 40 ml แล้วก็น้ำเชื่อมเนาะประมาณ 20 ml สำหรับความหวานที่ปกติเนาะเราก็คนให้ตัวนมเนี่ยเข้ากัน ต่อมามาเตรียมน้ำแข็งครับ ก็ใส่เจ้าตัวนมที่เราทำไว้ครับ ใส่น้ำแข็งเพิ่มเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามัทฉะครับ คนอีกทีแล้วกันเนาะ เผื่อมันแบบอาจจะยังละลายไม่หมด หรือว่ามันอาจจะยังแบบนอนก้นอะ่ะ เราก็ราดแบบนี้เลยครับ ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นอร่อยแน่นอนครับตัวนี้ โอเค และเมนูต่อมาครับก็คือเมนูมัทฉะเฟรปเป้แบบ original ครับ ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มวิปครีมเข้ามา มันจะช่วยเพิ่มความมันของเครื่องดื่ม มาเริ่มกันเลยครับ จากขั้นตอนแรกเตรียมโถปั่นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ใช้ข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้า 60 ml ครับ แล้วก็จะใช้นมสดพาสเจอร์ไรซ์ครับ 40 ml ใช้วิปครีมครับแบบนี้ 1 ออนซ์ลงไปเลยครับ ส่วนความหวานเนี่ยตัววิปครีมตัวนี้มีความหวานประมาณหนึ่งแล้วเนาะ ผมจึงไม่ใช้น้ำเชื่อมที่แบบเยอะตามสูตรปกติ โดยปกตินะครับน้ำเชื่อมเนี่ยเราจะใช้ประมาณสัก 40 ml แต่ว่าวันนี้เรามีวิปครีมเราจึงใช้น้ำเชื่อมประมาณอยู่ที่ 30 ml นั่นเอง น้ำเชื่อมมีหลายตัวนะ อันนี้จะเป็นสูตรละลายเร็วเนาะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่มันมีความเข้มข้นสูงเนี่ย อาจจะใช้ปริมาณที่สัก 20 ml ก็ได้ สุดท้ายครับ ใช้ผงมัทฉะแบบนี้ ผงมัทฉะเนี่ยครับก็ใช้เพิ่มจากปริมาณของเครื่องดื่มเย็น 8 กรัมเป็น 10 กรัมเนาะ มันจะเข้มข้นครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 2 ช้อนกับนิดนึงครับ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่น้ำแข็ง 1 แก้ว 16 ออนซ์ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปั่นเลยครับ โอเค หลังจากปั่นเสร็จแล้วครับ เนื้อเนียนแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟครับ นี่เลยไม่ต้องกังวลนะฮะว่าไม่เต็มแก้วเพราะว่าเมนูนี้เราจะมาทำวิปครีมครับซึ่งถ้าปกติเนี่ยเราไม่ใส่วิปครีมเนี่ยเราอาจจะใช้อัตราส่วนของตัวน้ำแข็งเนี่ย1แก้วกับอีกนิดนึงเนาะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็โรยผงมัทฉะ powder ครับก็คือตัวเดียวกับที่เราปั่นนั่นแหละแต่ว่าเราเอามาใส่กระปุกโรยไว้นะครับ สูตรของโอมจะอร่อยขนาดไหนนะฮะลองมาชิมดูพร้อมกันเลย ถ้าในส่วนของนมนะครับแล้วก็มัทฉะเนี่ยมันเข้ากันดีมากความหวานเนี่ยมันกำลังดีนะไม่ได้มากเกินไปมีความหอมมัทฉะที่เข้ากับเมนูมัทฉะลาเต้ได้เป็นอย่างดีเลยครับส่วนเฟรปเป้ของแก้วนี้ เป็นเมนูมัทฉะที่อร่อยมากในการเอามาทำปั่นมันจะมีความแน่นของเนื้อนมครับแล้วก็มีความหอมวิปครีมเล็กน้อยด้วยซึ่งทำให้เครื่องดื่มมันลงตัวมากขึ้นพอมันเข้ากับมัทฉะแบบรสชาติความขมและฝาดเล็กน้อยเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันละมุนแล้วก็เข้ากันดีเลยซึ่งใครอยากทำตามโอมในสูตรนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับและถ้าใครครับต้องการอยากจะหาซื้อนกเหยี่ยว Falcon Extra แบบนี้เพื่อมาทำเมนูอร่อยๆแบบโอมครับสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขาและก็ร้านขายอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่ชั้นนำทั่วไทยเลยและเขามี2ขนาดนะจะเป็นขนาดผู้ประกอบการ1ลิตรหรือต้องการใช้แบบเป็นกระป๋องก็จะมีกระป๋องเนาะ374มิลลิลิตรนั่นเองก็สามารถเลือกใช้ตามความชอบได้เลยสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ